อยู่ที่กกตูมนะ เพราะว่าผมเพิ่งลงมาจาก ที่84ไร่นะ ท่านก็ไปแจ้งข้อกล่าวหาที่กกตูมก่อนแล้วส่วนเสร็จจากกกตูมท่านก็จะไปที่เต่างอยแต่ผมรอเต่างอยไง ก็เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านพาลูกบ้านไปแล้วก็ เอาไงดีพี่ครับทุกท่านไปไหมไปหาแม่แหลมไหม เดี๋ยวโทรหาแม่แหลมก่อนนะว่ามีใครไปบ้าง เอาไงวะ
เดี๋ยวสักนึงนะครับพี่เดี๋ยวให้หมวยโทรหาเลย
เอาบุมคุย เอาบุมคุยเลยอ่ะ
เดี๋ยวบูมให้พี่หมวยโทรหาแม่แหลมด่วนๆเลยครับพี่จันศรีสวัสดีครับเอาแม่แหลมไปโรงพยาบาลบ่
บอกแม่แหลมไปหาแม่แหลมไปไหน ไปโรงพักหรือว่าไปไหน เพราะว่าวันนี้เขาจะตั้งข้อกล่าวหาวันนี้ไงกับชาวบ้านไง
บัดดี1,000 ท่านคืออย่างนี้ครับพี่ อ้วนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้หมวยโทรหาก่อนพี่บัดดี1,000ท่านคือ ยิ่ง ตัวลายอันนี้ผมเล่านิทานนะออกมาพูดเรื่องวอว่านู่นนี่นั่นยิ่งออกมาตอบย้ำ
อ๋อแม่แหลมไปโรงพยาบาลไม่โทรแล้วไม่โทรแล้ว
อ๋อโอเค
แม่แหลมไปโรงพยาบาลโอเคโอเค
อ๋อพี่พอลลี่พาพ่อไปโรงพยาบาลเอาแล้วครับ อ๋อพี่วันจ่าจ้ะอ๋อ
ไม่ต้องโทร แม่แหลมไปโรงพยาบาล
คือเดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่อุทยานอยู่แต่เดี๋ยวขอไลฟ์แป๊บหนึ่งแจ้งข่าวพี่ๆก็ออกมาจาก84ไร่แล้วเรียบร้อยนะครับ อ๋อครับ ทีเนี้ยเราจะไปรอผลที่อุทยานนะครับแต่เดี๋ยวอันนี้ผมเล่านิทานแป๊บหนึ่งคือยิ่งทนวยหัวดอกออกมาปล่อยข่าวแบบนี้นะผมบอกเลยนะรู้ดีกว่าเจ้าหน้าที่แล้วมีการปล่อยข่าวมั่วแบบนี้นะเรามีการแจ้งแล้วเราก็มีการดูดคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว
อะไร
ที่ทนวยหัวดอได้มีการออกมาพูดแบบนี้นะเข้าข่ายพรบคอมนะผมบอกให้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่หมดแล้วคุณปล่อยข่าวมั่วปล่อยข่าวเจ้าหน้าที่มั่วทนวยหัวดอทนายเหี้ยๆแบบนี้มึงเอาตั๋วไปคืนเถอะจริงๆลกสภาทนายความกูบอกเลยมึงเป็นทนายที่ห่วยแตกที่สุด
แกไปโรงพยาบาล อุ้ย
มึงห่วยแตกจริงๆมึงเหี้ยจริง
อุ้ย
ๆแล้วเจ้าหน้าที่ดูคลิปมึงแล้วกูบอกให้เลยนะไอ้ทนวยหัวดอนะ
ว้าย
มึงเข้าข่ายพรบคอมนะกูบอกให้มึงมาปล่อยข่าวมั่วๆแบบนี้มึงเป็นทนายทำเหี้ยอะไรกูตามก้น
อุ้ย
มึงใช้สติหน่อยสิ มึงรู้ดีกว่าเจ้าหน้าที่ได้ยังไงเขายังไม่ได้สรุปผลเลย
อุ้ย
พวกมึงออกมาตีของร้องเปล่าแล้วอีพวกนี้คือแบบว่าทำ10%นอกจากนั้นน้ำลายหมด
อุ้ย
นะครับป่าแหว่งแห่งที่2เนี่ยนะครับปรากฏว่า ป่าไม้ได้สำรวจเบื้องต้นแล้วนะครับมีการกระทำความผิดเข้าข่าย บุกรุกป่า นะครับนะป่าสงวนนะครับ แล้วก็ได้ยินข่าวว่ามีผู้ต้องหา นะครับอยู่ 2-3 คน นะฮะ พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับที่ผมขึ้นไปป่าแหว่งแห่งที่2ไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ เพราะฉะนั้น เหนื่อยมากทุกท่านยอมรับว่าเหนื่อยจริงๆสรุปแล้วมีคนต้องถูกดำเนินคดีนะครับมีคนต้องถูกดำเนินคดีแน่ๆนะครับเท่าที่ดูนะฮะ เขาเรียกอะไรอะมันมีการบุกรุกแผ้วถางนะครับอันนี้ข้อมูลเนี้ย ฟังมาจากปู่มหามุนีที่เจ้าหน้าที่เขาสรุปเบื้องต้นย้ำ ย้ำแล้วก็ย้ำนะครับ
มึงใช้สติหน่อยสิ
สรุป
มึงรู้ดีกว่า
เบื้องต้นครับ
เจ้าหน้าที่ได้ยังไงเขายังไม่ได้สรุปผลเลย
ของช่างวาไม่ต้องเป็นห่วงครับ
พวกมึงออกมาตีฆ้องร้องเปล่าแล้วอีพวกนี้คือแบบว่าทำ 10% นอกจากนั้นน้ำลายหมด
ชิวๆนะครับของช่างวาไม่ต้องเป็นห่วงครับชิวๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไม่พูดก่อนนะพี่สรัญญานะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่สรุปเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีการบุกรุกแผ้วถาง ท่านฟังให้เข้าใจก่อน สมมุติ ทนายสมเกียรติ ได้สิทธิ์จากกรมป่าไม้ให้ทำกิน สมเกียรติ ได้สิทธิ์ ทำกินจากกรมป่าไม้ แต่สมเกียรติเสือกไปตัดต้นไม้ไปเผา นะไปแผ้วถางบุกเบิกเพิ่มเติมขึ้นมาจากที่เคยได้รับอนุญาตอันนี้ผิดข้อที่หนึ่ง อันที่สองมีการเปลี่ยนมือก็จะผิดการเปลี่ยนมือ เพราะฉะนั้นงานนี้รอบนี้นะครับพี่น้องครับ นะครับตุยครับตุยกันทั้งแผงครับพี่น้องครับ แต่ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเลยนะครับว่ามียายคนนั้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวให้ป่าไม้แถลงเองครับ
คุณปล่อยข่าวมั่ วปล่อยข่าวเจ้าหน้าที่มั่ว
มีการแจ้งแล้วลืมบอกไปนะครับ
ทนายหัวดอทนายเหี้ยๆแบบเนี้ยมึงเอาตั๋วไปคืนเถอะจริงๆ
ไปแปลงป่าแหว่งเมื่อวานนี้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษไปแล้วนะครับ นะ ทุกท่านครับเจ้าที่ป่าไม้เดินขึ้นไปกับผมเนี่ยเห็นมีการเผาตออยู่เลยไฟกำลังไหม้ตออยู่เลยครับ นะครับนะไฟกำลังไหม้ตออยู่เลยครับ จะมียายเล่านิทานไม่รู้ผมไม่สนใจครับพี่น้องครับ ผมไม่สนใจครับผมสนใจอย่างเดียวว่าใครทำผิดคนนั้นก็ไปรับเอา ใครทำผิดคนนั้นก็ไปรับเอา
เอาไงดีพี่ครับทุกท่านไปไหมไปหาแม่แหลมไหม
งานนี้หัวโตครับพี่น้องครับ นะครับ
เอาไงดีพี่ครับทุกท่านไปไหมไปหาแม่แหลมไหม
หลอกเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทุกท่านฟังคำพูดผมไว้นะครับหลอกเจ้าหน้าที่ไม่ได้ อันนี้ผมเรียนเลยหลอกเจ้าหน้าที่ไม่ได้ผมถามแล้วว่ารู้ใช่ไหมว่าใครทำรู้นะไม่ต้องผมบอกนะก็บอกรู้ ผู้ใหญ่บ้านได้ให้ข้อมูลหมดแล้วนะครับผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลหมดแล้ว
เอาไงดีพี่ครับทุกท่านไปไหมไปหาแม่แหลมไหม
เดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับเป็นเรื่องของตำรวจนะครับ จะมีการดำเนินคดีมีร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับบุคคลกระทำความผิดซึ่ง จะเป็นคนเล่านิทานหรือเป็นญาติคนเล่านิทานเป็นพ่อเป็นแม่อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ครับพูดตรง ผมแค่ทำหน้าที่ ชี้เบาะแสนะครับว่ามีการกระทำความผิดตรงนี้ใช่หรือไม่ ป่าไม้ตรวจเบื้องต้นเมื่อกี้แจ้งแล้วนะครับว่าน่าจะเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดแล้วเนื่องจากมีการแผ้วถาง
คุณปล่อยข่าวมั่วปล่อยข่าวเจ้าหน้าที่มั่ว
มีการแผ้วถางมีการตัดต้นไม้มีการเผาตอไม้
ทนายหัวดอทนายเหี้ยๆแบบเนี้ยมึงเอาตั๋วไปคืนเถอะจริงๆ
นะครับมีการดำเนินการทั้งหมดที่ผิดวัตถุประสงค์ทั้งหมดเลย จบครับ ทุกท่านครับจบข่าวตามนี้เลยครับ แปลงต่อไปก็คือแปลงของหนุ่มหน้ามนคนหน้าแหลม นะครับ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงดีครับระหว่างปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยนะครับ กับตัดต้นไม้อันไหนมันดีกว่ากันล่ะ นะฮะ ระหว่างปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยปลูกหวายกับตัดต้นไม้อันไหนมันดีกว่ากันล่ะอะไรเป็นการปลูกป่าล่ะไม่น่าถามอ่ะทุกท่าน ไม่น่าถามครับ นะครับของช่างวาไม่มีอะไรครับ
ขนาดทนวยนี่ก็คือพูดไปมั่วซั่วไปหมดแล้วเมื่อเช้าเนี่ยนะครับมีการโอ้โหแบบ บอกเลยนะไอ้ยี่ห้ออาร์ติสนะคือโป๊ะแรกคือไปบอกว่าปลูกกล้วยเท่ากับปลูกป่ามึงปลูกที่บ้านมึงมึงไม่ผิดถ้ามึงปลูกในเขตป่าสงวนคือมึงผิดต่อให้มึงปลูกต้นสตรอเบอรี่หรือว่าต้นอะไรที่แบบว่ามันมีมูลค่าหลักแสนหลักล้านพวกมึงก็ผิดมันคือที่ป่าสงวน
อุ้ย
ถ้าพวกมึงบอกว่าปลูกกล้วยดีกว่าปลูกป่าเดี๋ยวกูจะไปหาต้นกล้วยมาปลูกที่ป่าสงวน
อุ้ย
ถ้าไม่ผิดนะ
อืม
ปลูกกล้วยเท่ากับปลูกป่าใช่แต่มึงต้องไปปลูกที่โคตรพ่อโคตรแม่พวกมึง
อุ้ย
อย่ามาปลูกที่นี่เข้าใจไหมก่อน
อุ้ย
มึงจะเอาตั๋วทนายไปคืนกี่โมงกูถามก่อน
วาย
เป็นทนวยที่หัวควายที่สุดเป็นทนวยที่อับปีระยำหมาที่สุด
วาย โอ้ย
เป็นทนวยที่หิวคอนเทนต์ที่สุดเป็นทนวยที่ไม่น่าเคารพจริงๆเป็นทนวยที่เลอะเทอะสภาทนายความที่สุดมึงเอาตั๋วไปคืนเถอะจริงๆ
วาย
ถ้ากูเป็นพ่อเป็นแม่กูก็อายแบบเนี้ยเป็นทนวยที่เหยียดเพศผู้หญิงหาเรื่องผู้หญิง
วาย
เป็นทนวยที่เหยียดเพศผู้ชายเหมือนกันว่าเป็นเกย์เป็นกระเทย
โอ้
เป็นทนวยที่ปล่อยข่าวมั่วที่สุดแล้วสาปแช่งพ่อแม่คนอื่นที่สุดเป็นทนวยที่ขายข่าวลูกความมากที่สุด
วาย
เป็นทนวยที่ไม่น่าเชื่อถือจริงๆกูถามก่อนนะกฎหมายหนังสือตำหลอกตำรามึงเปิดอ่านบ้างไหมตั้งแต่เรียนจบมาเดี๋ยวกูถามก่อน
ไม่มี
กฎหมายป่าไม้นี่เบื้องต้นมึงยังไม่รู้เลยแล้วมึงปล่อยให้ลูกน้องมึงออกมาปล่อยโป๊ะได้ยังไงไอ้เหี้ยเมื่อเช้าเนี่ยปลูกกล้วยเท่ากับปลูกป่าโอ๊ยปลูกดีก็ตัดมันบอกว่าปลูกดีก็ตัดแล้วกูถามก่อนอีแม่ของพวกมึงก่อนที่มันจะปลูกมันตัดมาก่อนไหมมันไถก่อนไหมมันขุดก่อนไหมไอ้สัตว์หรือมึงเอาต้นกล้วยไปปลูกเลยเหรอ
อุ้ยเดือด
มึงต้องถามก่อน